เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลากวีนิรมิตวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายทรงร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพพิธีกงเต็กคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี คุณหญิงวรรณาเกิดเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก อายุ แปดสิบ ปีสมรสกับนายเจริญสิริวัฒนภักดีเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มบริษัท ที ซี ซี ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือธุรกิจชั้นนำของประเทศไทย โดยดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนและตำแหน่งสำคัญในคณะกรรมการของบริษัทในกลุ่มบริษัท ที ซี ซี ทั้งยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือสังคมและมูลนิธิสาธารณกุศลต่างๆอาทิกรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์กรรมการมูลนิธิรามาธิบดีกรรมการศิริราชมูลนิธิกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกรรมการมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติกรรมการมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงและกรรมการมูลนิธิ Asset World เพื่อการกุศลเป็นต้น ด้วยเป็นผู้อุทิศตนเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิระมงกุฎปฐมดิเรกคุณาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบชั้นที่สี่ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด
จะมีเทพเจ้าอยู่ประจำแล้วก็